สปอยด่วนมังงะวันพีชหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นี่มันหนึ่งรุมสามชัดๆ การ์ปคนเดียวปะทะไคโดบิ๊กมัมและหนวดขาว สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OverReview และสวัสดีแฟนคลับวันพีชทั้งหลายเลยนะครับสำหรับคลิปนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แน่นอนแหละครับว่าสำหรับตอนนี้เดือดแน่นอนคุ้มค่าสมการรอคอยแน่นอนนะครับพอเรารอมาสัปดาห์หนึ่งใช่ไหมจากที่งดไป และเหตุการณ์นั้นก็กำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่พีคสุดๆเลยล่ะของมังงะวันพีชนะครับถ้างั้นเพื่อไม่เสียเวลาอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณและไปรับชมความสนุกความมันของคลิปนี้กันเลยดีกว่าสำหรับชื่อตอนอย่างเป็นทางการของตอนนี้นั้นจะชื่อตอนว่าบทกวีแห่งรักท่ามกลางหาฝูงธนู แล้วก็ปกตอนนี้นะครับจะมีปกคู่นะครับก็คือทั้งปกสีและปกปกติ โดยปกสีนั้นจะเห็นว่ากลุ่มโจรสลัดหมวกฟางนั้นกำลังคีบตุ๊กตาอยู่ ส่วนปกสั้นนั้นนะครับจะเป็นยามาโตะโมโนสุเกะและคิเนมอนสวดภาวนานะครับในศาลเจ้าของโอเด้งโดยเริ่มตอนมายังอยู่ในเหตุการณ์การย้อนอดีตที่ก็อดวัลเล่อยู่นะครับโดยจะเห็นว่าดราก้อนนั้นสมัยที่ยังเป็นทหารหนุ่มวัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีในตอนนั้นเขาได้ต่อสู้นะครับกับหนึ่งในภาคีอัศวินเทพโดยจะเป็นผู้หญิงนะครับที่มีเขี้ยวแหลมคมมีรูปแบบการโจมตีนะครับที่สามารถทำลายเขาได้ด้วยลำแสงซึ่งดราก้อนในตอนนั้นนะครับก็ยังเป็นทหารเรือกิกี้อยู่นะครับไม่ได้แกร่งมากมายอะไรจึงทำให้เขานั้นเกือบจะถูกนะครับหนึ่งในภาคีอัศวินเทพที่เป็นผู้หญิงคนนั้นฆ่าแล้วนะครับแต่ปรากฏว่าหนวดขาวนั้นได้ช่วยเขาเอาไว้นะครับโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะครับก็คือแบบว่าหนวดขาวนั้นจะจัดการนะครับภาคีอัศวินเทพคนนั้นอยู่แล้วนะครับก็ดันเป็นช่วงเวลาเหมาะเจาะเลยที่ได้ช่วยเหลือดราก้อนพอดีแล้วก็ในตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่านะครับเหล่าโจรสลัดมากมายเลยในกลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นพยายามที่จะทรยศในตัวของเขานะครับจึงทำให้หนวดขาวลินลินหรือว่าบิ๊กมัมแล้วก็ไคโดทั้งสามคนนะครับจึงร่วมมือกันเพื่อจัดการพวกทรยศทั้งหมดนะครับที่บังอาจทรยศนะครับกัปตันของเขาอย่างร็อกดีซีเบคเรียกได้ว่าฉากนี้โคตรอยากเห็นเลยนะครับที่ทั้งสามคนนี้ถึงกับต้องร่วมมือกันเลยนะครับก็คือเท่ากับว่าสามคนนี้เนี่ยก็ยังภักดีในตัวของร็อกอยู่นะครับแต่มันมีคนบางคนนั่นแหละในกลุ่มจริงไม่ได้บางคนหรอกหลายคนเลยนะครับที่ทรยศในตัวของร็อกนะครับก็เป็นซีนหนึ่งนะที่ผมอยากเห็นนะเพราะทั้งสามคนเนี่ยในท้ายที่สุดตอนหลังเราก็จะเห็นว่านะครับกลายเป็นสี่จักรพรรดิใช่ไหมเผลอๆไอ้สี่จักรพรรดิที่เป็นอยู่ก่อนหน้าเนี่ยมันไม่ตีกันเลยด้วยซ้ำเนี่ยเพราะความสนิทกันตรงนี้ด้วยหรือเปล่าแต่ในระหว่างนั้นเองนะครับการ์ปได้ปรากฏตัวขึ้นนะครับและก็ได้โจมตีพวกเขาทั้งสามคนนะครับโดยบิ๊กมัมนั้นพยายามโจมตีการ์ปนะครับด้วยไฟของตนเองแต่ก็ไร้ประโยชน์นะครับไม่สามารถทำอะไรในตัวของการ์ปได้และประเด็นที่น่าสนใจเลยก็คือนะครับในตอนนี้หนวดขาวบิ๊กมัมและไคโดพวกเขานั้นหนีจากการต่อสู้กับการ์ปเพราะว่าพวกเขานั้นไม่มีเวลามากเพียงพอจะต่อสู้นะครับกับการ์ปถึงแม้ว่าไคโดนั้นต้องการต่อสู้กับการ์ปก็ตามทีเถอะและเราจะได้เห็นว่ากลุ่มโจรสลัดโรเจอร์และกลุ่มโจรสลัดร็อกนั้นหรือแม้กระทั่งผู้คนต่างๆมากมายชิกิไคโดกำลังพบกันนะครับที่เมืองหลวงนะครับของก็อดวัลเล่และเหตุการณ์ถูกตัดไปนะครับที่แช็กกี้ดูเหมือนว่าเธอนั้นนะครับอาศัยช่วงชุลมุนในตอนนี้หลบหนีออกไปได้นะครับแต่ปรากฏว่าซอมเมอร์นั้นมาเจอในตัวของเธอและจับตัวเธอเอาไว้และเกือบจะฆ่าเธอสำเร็จแล้วแต่ทันใดนั้นเองพระเอกขี่ม้าขาวมาแล้วจ้านะครับซิลเวอร์เรลี่ปรากฏตัวขึ้นและสามารถชนะซอมเมอร์ไปได้ด้วยการโจมตีที่ทรงพลัง และเราจะได้เห็นฉากสุดฮาเลยนะครับที่เรลี่นั้นสามารถชนะใจนะครับในตัวของแช็กกี้ได้เหนือทั้งโรเจอร์และกาบันนะครับที่พวกเขาทั้งสองคนนั้นร้องไห้ทั้งน้ำตานะครับเมื่อเห็นว่านะครับเรลี่นั้นเป็นผู้ที่สามารถพิชิตใจหญิงสาวที่พวกเขานั้นคาดหวังเอาไว้นะครับอย่างแช็กกี้นั่นเองนะครับคือจริงๆถ้าไม่มีเหตุการณ์ตรงเนี้ยแช็กกี้เจ๊แกก็เลือกซิลเวอร์เรลี่อยู่แล้วนะครับทั้งสองอาหวังนะครับไม่ว่าจะเป็นกาบันหรือโรเจอร์นั้นก็ต้องเป็นฝ่ายที่อกหักไปอยู่ดีนะครับอยากเห็นเลยฉากนี้นะครับอีกหนึ่งฉากที่น่าจะฮาพอสมควรเลยนะครับสำหรับอาหวังทั้งหลายนะครับที่หวังเอาไว้ในตัวของแช็กกี้แล้วก็มีพ่วงท้ายมาด้วยนะครับว่าสัปดาห์หน้าวันพีชไม่งดนะครับถ้าใครเฝ้ารอในการรับชมสามารถรับชมได้เลย ก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด นะครับเป็นไงเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าและเหมือนเดิมนะครับเมื่อมีสปอยด่วนแบบนี้ก็จะมีถามตอบท้ายคลิปเป็นการพูดคุยกันของคนในช่องของเรานะครับว่าช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มีประเด็นไหนมีอะไรที่มันน่าสนใจบ้างนะครับก็คือจะดูว่าแต่ละคนนั้นคอมเมนต์อะไรก็ random มานะครับเพื่อทำการตอบไปดูว่าจะมีคอมเมนต์ของคุณบ้างหรือเปล่าเริ่มต้นที่ความคิดเห็นแรกของคุณ April Family Day แม่ทีก็เปิดตัวแล้วแม่แชงก็เปิดตัวแล้วกูว่าลูฟี่กูเกิดจากกระบอกไม้ไผ่หรือลูกท้อที่ลอยน้ำมาแน่นอนเขาเปิดตัวกันหมดแล้วนะจะลึกลับไปไหนคนเดียวที่ทั้งโลกเฝ้ารอพอๆกับว่าวันพีชคืออะไรก็น่าจะเป็นสิ่งหนึ่งละกันที่แฟนวันพีชหลายคนนั้นเฝ้ารอนะครับว่าอาจารย์โอดาจะเฉลยหรือเปล่านะแม่ของลูฟี่คือใครกันแน่นะครับเพราะว่าหลายคนนั้นก็สงสัยแล้วก็อยากรู้นะครับโดยส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเฉยแล้วนะคือถ้าจะเปิดเผยก็ได้หรือถ้าไม่เปิดเผยนั้นก็ไม่ได้แคร์อะไรมากมายนะครับแต่ถ้ามาเนี่ยก็ขอมาดีๆแล้วกันนะครับ feel แบบว่านะครับเป็นบุคคลยิ่งใหญ่ไข่ทองคำในเรื่องก็ได้นะครับแบบนั้นก็ถือว่าโอเคแล้วก็อาจจะเป็นตัวแปรสำคัญก็ได้ต่อเนื้อเรื่องของวันพีซนะครับเพราะท้ายที่สุดแล้วพอเป็นแม่ของพระเอกของเรื่องนั้นนะครับมันมักจะมีปมที่ดีมีปมหลังที่ดีแล้วกันนะครับจะเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญสู่เรื่องราวของวันพีซไปต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณคำพลอาจารย์โอดะเคยบอกว่าเลลี่กับแช็กกี้มีความสัมพันธ์แบบผู้ใหญ่แปลว่าปลายทางสองคนนี้จะอาศัยอยู่ด้วยกันที่ชาบอนดี้โดยที่ไม่ได้คบกันไม่ได้ลงเอยกันแต่อยู่ด้วยกันผมว่าจริงๆอาจารย์แกก็คงหมายถึงนะครับก็คือเป็นการคบกันเนี่ยแบบผู้ใหญ่ก็คือก็เป็นผัวเมียกันนั่นแหละแต่ feel แบบว่านะครับไม่จำเป็นต้องจดทะเบียนแต่งงานกันรู้กันนะครับว่าเรานั้นคือผัวเมียนะครับและบวกกับความที่ว่าลุงเลลี่นั้นน่ะก็เจ้าชู้ด้วยนะครับเลยทำให้นะครับแช็กกี้นั้นก็เลือกที่จะไม่แบบไปบังคับอะไรมากมายอยู่ที่ลุงเลลี่นั้นจะยังไงก็แล้วแต่ได้หมดเลยนะครับในท้ายที่สุดแล้วก็ต้องกลับมาอยู่กับแช็กกี้อยู่เหมือนเดิมไปต่อที่ความคิดเห็นต่อไปนะครับของคุณวิศวพันธ์แม่ของโมโมสุเกะก็ข้ามเวลามาแปดร้อยปีที่แล้วหรือช่วงเวลาการที่อยู่ของเดวิดโจนน่าจะมีอะไรเชื่อมโยงกันจริงๆเนี่ยผมก็แอบสงสัยมานานแล้วแหละเกี่ยวกับแม่ของโมโนสุเกะนะครับแต่ในตอนนั้นเรายังไม่รู้นะว่าเดวิดโจนวิดโจนคืออะไรใช่ไหมแต่ก็สงสัยว่าเป็นคนมาในยุคของจอยบอยนะครับและการที่เลือกเลยว่าฉันจะต้องไปวาโนะให้ได้นะอาจจะมีความสัมพันธ์บางสิ่งบางอย่างนะครับที่เป็นจุดสำคัญแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับแม่นั้นก็ไปติดผัวก่อนนะครับก็คือไปมีโอเด้งซะก่อนก็เลยไม่รู้นะครับว่าประโยคนะครับหรือความแท้จริงและกันว่าพี่แกมาที่นี่ทำไมนะครับแต่บางทีแล้วอาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่บอกโอเด้งก็ได้และโอเด้งนั้นก็เก็บงำเรื่องนี้เอาไว้ก็ต้องรอดูกันอีกทีไปต่อที่ความเห็นต่อไปของคุณยมทูต อ่านชื่อเต็มไม่ได้นะเผลอๆตระกูลมังกี้อาจจะมีเชื้อสายตรงจากจอยบอยก็เป็นไปได้เพราะว่าล่าสุดหนวดดำนั้นดันมีเชื้อสายของดิวิโจนใช่ไหมซึ่งมังกี้จะเป็นได้ไหมสำหรับผมก็อ่ะมันก็เป็นได้หมดแหละในตอนนี้เอาพูดตรงๆเลยนะใครที่มองว่าเรื่องนี้กาวนะเรื่องนี้ไม่น่ามีทางเป็นจริงสำหรับวันพีชผมกล้าพูดเลยว่าเองจดจำคำนี้เอาไว้นะจดจำวันนี้เอาไว้เลยนะครับแล้วพอถึงวันจริงๆปั๊บมันเป็นไปได้หมดเลยนะสำหรับวันพีชยิ่งช่วงเวลานะครับท้ายๆแบบนี้นะครับซึ่งถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้แหละนะครับด้วยความที่ว่าการ์ตูนนะเนาะมันมักจะให้นะครับพระเอกนั้นเนี่ยโอ้โหมาจากตระกูลที่ยิ่งใหญ่ไข่ทองคำทั้งนั้นเลยไปต่อที่ความที่เราไปของคุณแบล็กชีฟดราก้อนช่วยแชงแชงช่วยลูฟี่แค่สถานการณ์มันต่างกันก็จริงๆเออสถานการณ์มันก็ต่างกันจริงๆนะแต่ผมมองว่านะครับการที่แชงช่วยลูฟี่นั้นเนี่ยคงแบบเออไม่ได้แบบว่าอุ้ยตั้งใจช่วยนะครับเพราะว่าเป็นลูกของผู้มีพระคุณดราก้อนอะไรขนาดนั้นนะครับเผลอๆรู้หรือเปล่าว่าดราก้อนเป็นคนช่วยแต่ก็คือเป็นการช่วยด้วย mindset ของตัวเองนั่นแหละนะครับช่วยเด็กคนนึงอ่ะคนรู้จักกันนะครับเป็นใครใครก็ช่วยยิ่งคุณมีฝีมือระดับนั้นนะครับไม่แปลกนะครับจะเลือกช่วยในตัวของลูฟี่ในฐานะเด็กคนหนึ่งและการที่เขาคาดหวังเอาไว้แล้วก็ไปต่อที่ความเห็นออกไปของคุณบานนก ดี เอ็ม เค แอบผิดหวังที่แฝดไม่เป็นบากี้หมายความว่ายังไงอ่ะหมายถึงว่าแฝดของแชงไม่ใช่บากี้เหรอเออมันก็ไม่น่าเป็นไปได้อยู่แล้วนะเพราะว่าบากี้นั้นหน้าไม่เหมือนแชงเลยหรือผมอาจจะเข้าใจผิดก็ได้นะกับคำถามนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์ใหม่ละกันหรือใครมาคอมเมนต์ตอบก็ได้นะว่าที่หมายถึงนั้นคืออะไรกันแน่แล้วก็ไปต่อที่ความเห็นออกไปนะครับของคุณมีซับมากมายสาเหตุที่แชงปล่อยให้แขนขาดคงไม่อยากเหมือนกับแฝดคนอื่นที่ใช้ตัวตนของแชงไปก่อเรื่องต่างๆเช่นไปมีปัญหากับกัปตันคิดน่าจะไม่ใช่ฝีมือของแชง อ่ะอันนี้ไม่อันนี้ไม่น่าเกี่ยวนะครับเพราะจริงๆเนื้อเรื่องนั้นเปิดเผยมาแล้วกัปตันคิดนั้นเนี่ยถูกตัดแขนไปโดยเบนเบคแมนนะครับส่วนเรื่องตัวตนอะไรนั้นน่ะก็จริงๆมันก็แยกออกได้นะอย่างเช่นนะครับรอยแผลของแชงอย่างเงี้ยแชมล็อกไม่มีแชงมีนะครับไอรอยแมวข่วนของพี่แกมันก็แยกได้นะครับมันก็มีนะครับเพียงแค่ไม่กี่คนหรอกที่แยกไม่ได้หมายถึงตัวละครในเรื่องนะครับอย่างไอโลกิตอนแรกมันก็แยกไม่ได้ใช่ไหมระหว่างแชงกับแชมล็อกนั้นต่างกันอย่างไร แล้วก็ไปต่อที่ความเห็นต่อไปนะครับของคุณอ้อยจีจีแชมล็อกจะเป็น spy ของคณะปฏิวัติหรือเปล่าคิดว่าไม่น่าใช่นะครับและผมว่าแบบนี้ดีด้วยนะคือให้มันเห็นชัดเจนเลยว่าแชงนั้นนะครับถูกเลี้ยงดูมาอีกแบบนึงก็กลายเป็นคนอีกแบบนึงแชมล็อกนั้นถูกเลี้ยงดูอีกแบบนึงก็กลายเป็นคนอีกแบบนึงนะครับทุกคนนั้นเติบโตมานะครับอยู่ที่การเลี้ยงดูนะครับเลี้ยงดูดีก็ดีไปเลี้ยงดูไม่ดีก็ตามสภาพนั่นแหละครับผมว่ามันก็ดู make sense ดีนะครับสำหรับชีวิตความเป็นจริงของโลกมนุษย์ก็ทั้งหมดนี้เป็นสปอยด่วนมังงะวันพีชในตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เป็นไงบ้างเดือดคุ้มค่าสมการรอคอยหรือเปล่าสามารถคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาข้างล่างนี้ได้เลยนะครับและเหมือนเดิมหากคุณนั้นยังไม่ได้กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของคุณไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับและเดี๋ยวตัวเต็มมายังไงก็เฝ้ารอในการรับชมนะครับอย่าลืมนะ search OverReview ก็ได้หรือยังไงก็แล้วแต่นะครับกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดความสนุกความมันเหล่านี้